ด้วยความสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย ร่วมกับบริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด เสนอ duayphra บารมี สืบสานคุณค่าความดีตามรอยเบื้องพระยุคลบาท
ถ้าทุกคนรู้จักให้ คิดว่าทุกสิ่งทุกอย่างรอบๆตัวก็จะดีขึ้น อย่างที่พระบรมราโชวาทของท่านนะคะ
ผมขอเป็นเจ้าที่จิตอาสาเพื่อทำความดีถวายในหลวงครับ
เหล่าจิตอาสาคือผู้ที่มีจิตวิญญาณแห่งความเสียสละ อาสาให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยด้วยความอาทร เป็นภาพประทับใจที่พบได้ในทุกๆเช้าภายในโรงพยาบาลศิริราช
อยู่จุดเคลื่อนเคลื่อนย้ายผู้ป่วยนี่สองปี จิตอาสามาปีหนึ่งช่วยเหลือผู้ป่วย คอยอยู่หน้าห้องเลือด คอยแนะนำผู้ป่วย ก็เราฝั่งนู้นดีกว่านะครับทางนี้เดี๋ยวมีรถเข้าออกนะ ยายรอนะครับ นั่งรอใบเสร็จนะครับ เดี๋ยวออกใบเสร็จให้เข้าห้องเจาะเลือดนะออกใบเสร็จ
โครงการจิตอาสาศิริราชจัดให้มีขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกแก่ผู้ป่วยที่มาใช้บริการ ซึ่งอาสาสมัครเหล่านี้ก็คือบุคลากรภายในคณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาล มหาวิทยาลัยมหิดล ที่ได้อุทิศเวลาส่วนตัวในตอนเช้าก่อนเวลาเข้างานตามปกติ มาทำหน้าที่จิตอาสา
อยู่สายสี่พุทธมณฑลนะครับ ผมตื่นตีสี่ ฝั่งจะเดินทางมาก็ประมาณตีห้าครับ มาถึงโรงพยาบาลก็จะถึงประมาณหกโมง เวลาทำงานผมอยู่เคลื่อนย้ายผู้ป่วยทำงานเวลาราชการ เวลาจิตอาสาผมจะมาเช้าหน่อย มาตอนหกโมงช่วยจิตอาสาช่วยผู้ป่วยครับ ก็ต้องมาแนะนำผู้ป่วยว่า ทำบัตรตรงไหนตรวจชั้นไหน ว่าจะไปที่ไหนครับ เหนื่อยครับ บางทีก็ท้อแท้ แต่ความภูมิใจก็มีบางทีได้คำขอบคุณได้คำชม ก็พอแล้วครับ
ความเอื้ออาทรให้ความช่วยเหลือผู้ป่วยที่มารับบริการ เป็นอีกหนึ่งคุณค่าของการให้ ที่เหล่าจิตอาสาศิริราชทุกคนทำด้วยความสุขใจ
เป็นแรงบันดาลใจให้ผมว่าถึงจะเหนื่อยยังไง ถึงจะลำบากยังไงทรงไม่ท้อแท้ ผมเอาแรงบันดาลใจนั้นนะครับ มายึดมั่นขอเป็นเจ้าที่จิตอาสาเพื่อทำความดีถวายในหลวงครับ
ร่วมเฉลิมพระเกียรติโดย บริษัทไทยประกันชีวิตจำกัด